ผบคะ อันนี้จะต้องมีการเตรียมกำลังอะไรเป็นพิเศษไหมคะผบ
มาดูพื้นที่ครับ ไม่มีอะไรนะครับ
ทำไมวันนี้ถึงต้องมาดูที่ทำเนียบคะผบ หรือว่ามีการรายงานการข่าวยังไงไหมคะผบ ที่ที่จัดวางอยู่ รองรับเหตุที่จะเกิดวันพรุ่งนี้อะค่ะ
ครับก็เขาทำอยู่แล้วนะครับ เตรียมการอยู่แล้วนะครับ
ระวังเหยียบกันนะครับลูกระวังระวังด้านหลังฮะด้านหลังครับ จะล้มจะล้มกันเดี๋ยวล้มจะล้มกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ผบคะตอนนี้คือจำเป็นยังไม่ยังไม่ต้องเพิ่มอะไรใช่ไหมคะผบ
ดำเนินการแล้วนะครับ
ครับขอบคุณครับ
คือตอนนี้หน้าทำเนียบจะต้องวางลวดหนามเพิ่มเติมไหมผบคะ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับพี่
เรียเรียขอโทษ
<laughs>